สวัสดีครับพี่น้อง บ่ายๆนี้ก็มีคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศมานะครับ39จังหวัด ฝนตกหนักถึงหนักมากฮะตั้งแต่วันที่21ถึงวันที่23สิงหาคมนี้ครับ มีจังหวัดไหนบ้างครับพี่น้องเดี๋ยวมาดูกันครับ ก็เมื่อเวลา 11 นาฬิกานาวากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่1ลงวันที่21สิงหาคม 2563 เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบตั้งแต่วันนี้ คือวันที่21ถึงวันที่23สิงหาคมนะครับพี่น้อง โดยร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนและประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกหนักหลายพื้นที่กับมีฝนตกหนักมากบางแห่งในภาคเหนือ โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวดูนะครับแม่นไม่แม่นนะครับในช่วงวันที่21ถึงวันที่22สิงหาคมคือวันนี้และพรุ่งนี้นะครับภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬ นครพนมสกลนครชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรร้อยเอ็ด และมหาสารคาม ภาคกลางนะครับพี่น้องก็มีจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีอุทัยธานีและชัยนาท ส่วนภาคตะวันออกก็จะมีจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด สำหรับในวันที่23วันเดียวนะครับ กรมอุตุบอกว่าภาคเหนือเนี่ยฝนก็จะไปตกมากที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเหลือแค่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬชัยภูมิและขอนแก่น ภาคกลาง ก็จะมีจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีอุทัยธานีและชัยนาท ภาคตะวันออกก็จะมีจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะฮะ ขอให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับพี่น้อง ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ครับ จึงขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดต่อไป สวัสดีครับพี่น้อง